ครับ สวัสดีครับ วันนี้เย็นๆดู Nissan Big M นะครับ เป็นชุดยกของเราเองด้วยคอม้านะครับ วันนี้อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววันเดียว อืมนะครับ ดูที่รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ สัดส่วนความสูง Nissan Big M ชุดยกคอม้าของเรานะครับอ่ามีทั้ง ห้า นิ้วแล้วก็ เจ็ด นิ้ว นะครับ เร็วเข้าเร็วเข้ามาแล้ว มาแล้วมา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 นะ ดูทำงานหน่อยอ่ะโอเคครับผมนายแบบของเราก็ไม่พลาดนะครับ เอฟ ซี เราเลยนะครับคันนี้อ่าติดตามเรามาตั้งนานนะครับ ได้โอกาสมาอ่าทำที่ลาดกระบังนะครับ มาจากขอนแก่นเลยนะครับ ขอบคุณมากเลย มีความอ่ามั่นใจมากที่อ่าขอบคุณมากนะครับที่อ่าสินค้าของเราเป็นที่ความพึงพอใจแล้วก็มาตรฐานนะครับ การขับขี่นี้ดีเยี่ยมเลยอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มารีวิวให้เพื่อนๆด้วยโอ้ย ดูรถหน่อยเถอะนายเออนะมาสนใจหน่อยเถอะมารอบตัวรถกันเลยนะครับ เดี๋ยวได้ดูช่วงล่างกันว่าความคงทนแข็งแรงจะเป็นยังไงนะครับอืมอ่าได้ฟีลลิ่งที่ขับดีแล้วก็คงทนแข็งแรงด้วยนะครับก็เริ่มต้นที่ดูคอม้าก่อนเลยนะครับ เย็นๆตอนนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับนะฮะดูคอม้าก่อนเลย นี่นะครับ เป็นคอม้าของเราสร้างกันเองมีความหนาของเหล็กนี่แข็งแรงมากนะครับ ทนทานอ่านะฮะโอกาสที่จะหักหรือว่างอนี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยครับนะครับสองฝั่งนี้เลยครับ การขับขี่ดีเยี่ยมนะครับอ่าจะดูหางก็จะเป็นอะแดปเตอร์เพลากลางนะครับอ่าเสร็จปุ๊บก็ ได้เป็นนะครับชุดประกบเทิร์นเพลานะครับ จับถอดประกอบเลย ไม่ต้องแก้ไขตัวรถนะครับมีตัวต่อวาล์วเบรกหลังนะครับเสร็จเรียบร้อย เอามา มาขอบคุณเลย โอ้ยว้ายเอาเอาขอบคุณครับเลย ครับ ขอบคุณครับ โอ้ย ตั้งใจหน่อยดิ